มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่หน่อยเผยแล้วสินสอดของแพนเค้กค่ะ คงรู้จักกันอย่างดีสำหรับนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจจามิกรนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าทั้งงานทั้งความรักเธอนั้นปังสุดๆค่ะ ล่าสุดแพนเค้กเขมนิจจามิกรได้เปิดเผยเรื่องราวความรักนะคะ ผ่านทางช่องคุยแซบโชว์ค่ะ โดยมีคุณแม่หน่อยมาออกรายการด้วย ซึ่งมีการพูดถึงสินสอดของแพนเค้กนะคะ โดยพิธีกรได้ถามว่าถึงร้อยล้านหรือเปล่า ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งทางด้านแม่หน่อยได้ตอบว่าคุณดูสิคะว่าดิฉันเลี้ยงลูกมายังไง ค่าเทอมเท่าไหร่ ไปซัมเมอร์ที่ต่างประเทศเท่าไหร่ แม่เลี้ยงลูกมาเหมือนนางฟ้าประคบประหงมอย่างดีที่สุด ก็ถ้าจะลงตัวลงเอยกับใคร เราก็ต้องหวังว่าลูกเราจะต้องอยู่สุขสบายไปตลอดชีวิตค่ะ เพราะอย่างนั้นสินสอดที่แม่จะต้องบอกก็คือ มันจะต้องมีปัจจัยหลายอย่าง แล้วพ่อแม่ก็ไม่ใช่ว่าจะพูดพล่อยๆออกไปได้ แต่ด้วยเกียรติของครอบครัวของเรา แม่คงขอวัดใจกันดีกว่าว่า วัดใจในที่นี้ก็คือ ในเมื่อคุณรู้ว่าเรารักลูกของเรามาก คุณจะดูแลเขาเช่นไร และที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมีคนอื่นในชีวิตอีก ก็อย่าเอาลูกของเราไปเลย เพราะมันสำคัญยิ่งกว่าเม็ดเงินค่ะ ความในใจของคุณแม่นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ